นี่เราหยุดแล้ว หลวงปู่ไม่คิดที่จะเวียนว่ายตายเกิดคุณฟังตรงนะ ไม่มีในความรู้สึกนึกคิดที่จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นโน่นเป็นนี่ นั่น นิพพาน ถ้าจะพูดถึง เราจะไปพระนิพพาน เรามาสิ้นสงสัยที่นี่ เพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพศสองพันห้าปีพศสองพันร้อยสี่สิบห้า จิตกำลังบริสุทธิ์สว่างไสวเต็มที่ นั่นแหละเมื่อเรามีสติกำลังปัญญา สมบูรณ์บริบูรณ์จึงโค่นบริสุทธิ์ลง เมื่อโค่นบริสุทธิ์ได้ปั๊บนี่พระอรหันต์ก็ไม่เป็นนิพพานก็ไม่ไป ยุติ ไม่เกิดอีก เกิดมาทำไมเกิดมาก็มาแก่มาเก็บมาตายมาทำเพียรเหมือนเดิมนี่ไม่เห็นว่ามีอะไรมากินกินแล้วก็คอยความตายกินแล้วก็มาแก่มาเก็บมาตายเป็นเทวดาก็เกิดแก่เก็บตายเป็นพรหมก็เกิดแก่เก็บตาย เป็นอะไรล่ะที่ไม่แก่ไม่เก็บไม่ตายมหาปรินิพพาน นั่นเราสิ้นสงสัยในคุณพระในคุณพระรัตนตรัยเราสิ้นสงสัยแบบนี้นะนั่นพระอรหันต์ก็ไม่เป็น นั่นนิพพานก็ไม่ไปเหมือนกับโลกธาตุสามแดนโลกธาตุหยุดหมุน เพิบ ในขณะจิตเดียว นั่นเป็นอย่างนั้นเข้าใจหรือยังเมื่อจิตมันบริสุทธิ์พุทธผ่องนี่มันโค่นบริสุทธิ์มันเป็นอย่างนั้นโค่นบริสุทธิ์ได้แล้วนี่เหมือนกับสารแดนเออเหมือนกับสามแดนโลกธาตุนี่หยุดไปด้วยทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกหยุดกระทันหันในขณะนั้นเดียวนั้นเข้าใจหรือยังเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าไอ้ความบริสุทธิ์นี่คืออะไรก็ตอนแรกก็ความบริสุทธิ์ที่เลคือจิตอรหันต์ เราก็คิดเรางั้นแล้วก็บ้าของเรางั้นแหละไม่มีใครบ้าเหมือนเราหรอกถ้าบอกว่าบ้านะหมู่บ้าหมู่บ้าเราหลวงพ่อน้อยบ้านี่จะเทศในเรื่องเดียวนี่แหละไม่ได้เทศเรื่องอื่นเอ้าก็เราบวชมาเพื่อสิ่งเดียว เราต้องการเป็นพระอรหันต์นี่เราไม่ได้บวชมาเพื่อก่อภพก่อชาติไม่ได้บวชมาเพื่อสั่งสมกองกิเลสเปรตผี เราไม่ได้บวชมาเพื่อสันดิ้นสันโดษนี่เราบวชมาเพื่อมักน้อยสันโดษ เราไม่ได้บวชมาเพื่อดิ้นไปนั่นดิ้นไปนี่โดดนั่นไปโดดไปนี่หานั่นหานี่ไม่มีนี่เพียบพร้อมหมดตามธรรมตามวินัยเราจึงกล้าบรรลุสีหนาทได้นี่ศีลเราบริสุทธิ์พุทธผ่อง ไม่มีคำว่าที่เราจะไป ไอ้ว่าคนนั้นว่าคนนี้ถึงเราจะตำหนิตีเตียนเราก็ตำหนิตีเตียนตามธรรมตามวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติให้บรรลุสีหนาทรักษาหลักธรรมหลักวินัยรักษาพุทธศาสนาให้สมบูรณ์บริบูรณ์นั่นเห็นไหมว่าในสมัยพุทธกาลนี่มีแต่พระอรหันต์ล้วนเท่านั้นที่รักษาหลักธรรมหลักวินัย ก็ไม่เห็นว่ามีพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยมารักษาหลักธรรมหลักวินัยนี่เห็นไหม